โอ้ยนกบินไป น้องจ๋าน้อง นกบินไปเหรอลูก น้องเห็นนกไหมจ๊ะ
ไหนลูกไหนนกนกบินไป bye bye
น้อง bye bye นกหรือยัง น้อง bye bye นกหรือ ยังคะ
bye bye ยังลูก
น้อง bye bye นกยังลูก อืม
bye bye นก bye bye นก
นกบินไปแล้ว
ดอกไม้
ดอกไม้ โอ้
bye bye ทะเล
ย
bye bye ดอกไม้ bye bye น้ำ
น้องเห็นเยไหมจ๊ะ น้องเห็นเยไหมจ๊ะ
ลงน้ำ
น้องจะลงน้ำเดี๋ยวค่อยลงนะจ๊ะ ก็เอน้อง น้องจ๋าก็เอ ไหนแม่ดูน้องจี ก็เอไหนน้องดูหน้าหน้าตาน้องเป็นยังไง ให้แม่ดูหน่อย ก็เอ